เกษตรกรหน้าคอม
สวัสดีครับพบกับผมเกษตรกรหน้าคอมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาบอกต่อข่าวสารเกี่ยวกับการลงทะเบียนรับเมล็ดพันธุ์ผักฟรีของ TARR นะครับผม ซึ่งนะครับผมรายละเอียดจะเป็นยังไงงั้น เราก็มาดูกันเลยครับ จากการโพสต์ Facebook นะครับผมรายละเอียดก็คือจะเป็นแจกเมล็ดพันธุ์ผักสวนครัวของ TARR นะครับผมขอเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการปลูกผักอยู่ที่บ้านต้านภัยโควิดนะครับผม ซึ่งผู้ลงทะเบียนนั้นจะได้รับเมล็ดพันธุ์จำนวน 1 ชุดนะครับผมประกอบด้วยเมล็ดพันธุ์ผัก 3 ชนิดนะครับผมก็จะมีผักบุ้งมะเขือเทศกะเพรานะครับผมผักชีแล้วก็พริกนะครับผมซึ่งผู้จัดทำนั้นจะจัดคัดเลือกให้นะผมจาก 5 ชนิดให้เรา 3 ชนิดนะผมซึ่งสามารถนะครับผม แอดไลน์นะครับผมได้ที่ลิงก์นี้เลยครับผม ซึ่งนะครับผมในการเปิดลงทะเบียนนั้นจะให้ลงทะเบียนได้ 2 รอบก็คือรอบที่ 1 นะครับ วันที่ 6 มิถุนายนนะครับผม 2563 เวลา 9.00 น.นะครับผมจนกว่าจะครบแล้วก็รอบที่ 2 จะเป็น 13 มิถุนายน 2563 นะครับผม เวลา 9.00 น.เหมือนกันนะครับผมซึ่งในการลงทะเบียนรับเมล็ดพันธุ์ผักในครั้งนี้นะครับผมจะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมจำกัด 1 ชุดต่อ 1 ทะเบียนบ้านแล้วก็แจกจำนวน 200 ชุดต่อ 1 รอบเท่านั้นก็คือ 2 รอบนี้ก็จะแจก 400 ชุดนั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการลงทะเบียนนะครับผมก็จะมาชี้แจงให้ทุกท่านได้ทราบก็คือจะมี 3 ขั้นตอนง่ายๆนะผมขั้นตอนแรกก็คือ เข้าไปแอดไลน์นะครับผมจะขึ้น QR code ด้านบนหรือว่า ID เพื่อเพิ่มเพื่อนให้กับทุกท่านนะครับผมจากนั้นนะครับผมก็คือเมื่อเพิ่มเพื่อนแล้วก็จะได้หน้าต่าง ประมาณนี้นะครับผมก็จะมีแถบเมนูอยู่ 3 อัน ซึ่ง ในตอนแอดไลน์มันจะมีลิงก์เข้าไปให้เรากดเข้าไปนะครับผมในขั้นตอนที่ 3 ก็คือกรอกข้อมูลให้ครบนะครับผมใน Google Form นะครับผมจากนั้นก็กดส่งก็จะเป็นการลงทะเบียนรับเมล็ดพันธุ์เรียบร้อยนะครับผมซึ่งในที่นี้นะครับผม Google Form เขาก็จะรับการลงทะเบียนของเรานะครับ สำหรับการเพิ่มเพื่อนนะครับผมจะ มีวิธีแนะนำก็คือการ add ID Line ก็จะง่ายกว่าการสแกน QR Code นะครับก็คือ ให้ทุกท่านนะครับผมกด เข้ามาที่ปุ่มค้นหาเพื่อนนะครับผมเป็น ID Line นะครับผมให้ท่านกดตามผมเลยนะครับก็คือ @TARR นะครับผมตัวพิมพ์เล็กนะครับผมจากนั้นกดที่แว่นขยายเพื่อค้นหาได้เลยครับ จากนั้นกดเพิ่มเพื่อนครับ แล้วก็จะได้เพิ่มเพื่อนเป็น TARR นะครับอย่างนี้แล้วเรากดไปที่แชทครับ เราก็จะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาก็จะมีแถบเมนูก็คือสืบ3อย่างนะครับก็คือ สืบค้นงานวิจัยนะครับผม งานวิจัยน่าสนใจแล้วก็เว็บบอร์ดนะครับผมซึ่งตอนนี้เราจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ก็คือเนี่ยตรงนี้ก็คือส่วนของ การลงทะเบียนนะครับผมก็จะมีลิงก์แบบนี้ขึ้นมาให้เรากดลิงก์ได้เลยนะครับ ซึ่งเมื่อเรากดเข้าไปแล้วก็จะมี Google Form แบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือจะมีการลงทะเบียนรับเมล็ดพันธุ์ ซึ่งตอนนี้ยังไม่เปิดให้ลงทะเบียนครับ เปิดให้ลงทะเบียนก็คือวันที่ 6 แล้วก็วันที่ 13 นะครับ เวลา 9.00 น. เป็นต้นไปนะครับ อย่าลืมมาลงทะเบียนรับเมล็ดพันธุ์ผักฟรีกันด้วยนะครับ ถ้าท่านคิดว่านะครับคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามแฟนเพจ Facebook เกษตรด้วยนะครับ แล้วก็กด ติดตามนะครับ Channel YouTube เกษตรด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับเกษตร แล้วก็การแจกเมล็ดพันธุ์ฟรีแบบนี้ต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ